Brookhaven อัปเดตแล้วหลังจากที่เราไม่ได้มาเล่น map นี้นานมากเลยนะคะ ก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของเดือนที่พี่ข้าวหุงทำคลิป map Brookhaven โอเค สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหุงที่เรียกว่าข้าวหุงนะคะ วันนี้ Brookhaven ได้อัปเดตสายแฟชั่นเอาใจสาวๆเข้ามาใหม่อีกแล้วค่ะ ทุกคนนั่นก็คือสถานที่เดินโชว์แบบปะมาดูกันว่าเป็นยังไง ถ้าหากว่าน้องๆ คนไหนปลดล็อก game pass ตรงนี้แล้วนะคะ ให้น้องๆ มาเลือกอันสุดท้าย นี่แล้วก็กดเลือกเลยโอ้อลังการมาก ดูจากภายนอกเนี่ยเหมือนคฤหาสน์เลยนะคะ แต่มันไม่ใช่ มันคือสถานที่เดินแบบ โอเคปะเข้ามาดูข้างในกัน เดินเข้ามานะคะ สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือโชว์ starting เราเปลี่ยนได้ไหมอุ๊ย เปลี่ยนได้ สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เป็นงานอะไรเราก็พิมพ์ตรงนี้ไว้ มา เรามาสำรวจชั้นแรกกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ชั้นแรกนะคะก็จะมีเวทีเดินแบบตรงนี้นะคะ ฝั่งขวามือก็จะมีแผ่นป้ายคะแนน นี่เขียนแล้วก็ชู อันนี้ก็เป็นชูสูงๆนะคะ แล้วก็อันที่สี่ อันที่สี่ก็จะเป็นโบกป้ายคะแนน ไหนมาลองดูหลังเวทีหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างชงแน่ง หลังเวทีนะคะก็จะมีที่ควบคุมไฟแล้วก็สถานที่ประกอบฉาก อุ๊ย เปิดเพลงได้ด้วยเหรอ โอเค ปิดเพลงดีกว่าเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ประกอบฉากใช่ไหม สิ่งที่เราคิดนี่ ตรงนี้ basic basic ก็จะเป็นธรรมดาสีขาวเหมือนเมื่อกี้ แล้วก็ spring spring ก็น่าจะเป็นประกอบฉากฤดูร้อน ไม่ใช่ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ผลิเออบรรยากาศของฤดูใบไม้ผลินะคะ summer นี่ฤดูร้อน ฤดูร้อนน่าจะเป็นทะเลเออทะเลสามารถเดินแบบชุดว่ายน้ำได้ และต่อมา fall fall คือฤดูใบไม้ร่วงค่ะทุกคนบรรยากาศของฤดูใบไม้ร่วง และต่อมาสุดท้ายนะคะ winter ฤดูหนาว บรรยากาศฤดูหนาวก็คือบรรยากาศของหิมะนะคะ เป็นโทนสีน้ำเงิน อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์เดี๋ยวดูกันเพราะว่าพี่เห็นข้างบนนะคะ ก็จะมีป้ายอันนี้อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนดู โอเค ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัว กด E นี่ อุปกรณ์แต่งตัวสามารถเลือกเสื้อผ้าแต่งตัวตรงนี้ได้ โอเค แล้วก็ห้องแบบนี้ก็จะมีฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวามือนะคะ และห้องต่อมาถัดจากห้องแต่งตัวนะคะ อยู่ข้างหลังเวทีน่าจะเป็นห้องรับแขกนะคะทุกคน นี่ห้องรับแขกทุกคนสามารถมาดูได้นะ พี่ข้าวหุงจะไม่รีวิวแบบละเอียดนะคะทุกคน และห้องนอน พี่ข้าวหุงสงสัยว่าทำไมที่เดินแฟชั่นโชว์มีห้องนอนแบบนี้ด้วย แล้วก็เป็นเตียงคู่ด้วยนะคะทุกคน โมเดล for year โมเดลสำหรับปีนี้ก็น่าจะเป็นพี่ข้าวหุงคนเดิม เพิ่มเติมคือน่ารักมาก โอเค หมดยังชั้นแรก หมดยังเอ่ย ชั้นแรกฝั่งขวามือ เอ๊ะ เนี่ยนะ เข้ามา โห มียิมด้วยทุกคน มีโยคะด้วย อุ้ยไม่ใช่โยคะ เต้นบัลเล่ต์เหรอ อืม น่าจะเป็นที่เต้นบัลเล่ต์นะคะ อันนี้เป็นเครื่องออกกำลังกาย มันเกี่ยวอะไรกับแฟชั่นโชว์เนี่ย ใช่ไหม ห้องพวกนี้ไม่น่าจะมีในแฟชั่นโชว์เลยนะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วย ห้องอาบน้ำรวมนะคะ อย่าบอกนะว่ามีห้องซาวน่าด้วย อู้จริงด้วยทุกคน มีห้องซาวน่าด้วย โอเค เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าสถานที่เดินแบบมีอะไรพวกนี้ด้วย มีห้องซาวน่า ห้องออกกำลังกาย ห้องแต่งตัว โอเค ปามาดูว่าชั้นสองมีอะไร ถ้าหากเดินขึ้นมาชั้นสองแล้วเนี่ย ก็จะเห็นห้องแต่งตัวนะคะทุกคน ตรงนี้ไม่น่าจะใช่ห้องแต่งตัวนะ น่าจะเป็นที่เลือกเสื้อผ้าไว้สำหรับเดินแบบ มีตู้เซฟด้วย ถ้าหากว่าไม่สังเกตนะคะ แล้วก็มองไม่เห็นนะ ถ้าหากแบบทุกคนจะต้องมองมุมสูงๆแบบนี้ แล้วก็คือเราจะไปเอาตู้เซฟยังไง และตอนนี้นะคะ ทุกคนพี่ข้าวหุงก็รู้แล้วว่าที่เปิดตู้เซฟอยู่ตรงไหน ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ข้างตู้ สีมันค่อนข้างที่จะกลมกลืนมากๆเลยนะทุกคน มันมองไม่เห็นถ้าหากว่าเราไม่สังเกตดีๆเนี่ย เราก็ไม่รู้ นี่มันขึ้นรูปมือ แล้วก็กด ตรงนี้ก็จะเปิด นี่ นี่ได้ตังค์แล้ว และถ้าหากเราอยากออกนะคะ เราก็กดตรงนี้ นี่ออกมาได้เลย โอเค และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือหน้าเวที หน้าเวทีนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆให้เราเลือกกดเลือกใช้กัน sprinkle หัวใจ bubble drop แล้วก็โน้ต โน้ตเป็นเสียงเพลง สัญลักษณ์ของเสียงเพลง แต่พี่ข้าวหุงชอบอันนี้มากกว่านะทุกคนนี่ ชอบแบบนี้มากกว่า ตรงนี้มองกล้อง แต่ทำไมเราไม่สามารถส่องได้เนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ควบคุมไฟชั้นบนนะคะ ชั้นสอง ไฟหน้าเวที โอเค ทุกคนลองมากดดูนะคะ พี่ข้าวหุงจะไม่ รีวิวเยอะ และฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นที่ถ่ายแบบสำหรับนักเดินแบบนะคะทุกคน นี่ อัปเดตที่โพสต์เข้ามาใหม่ ยี่สิบสี่ แบบก็จะมีนี่ทุกคน โพสท่าถ่ายรูปกัน โอเค และสิ่งที่มองเห็นเป็นพิเศษก็คือโพสท่า ยี่สิบแปด นะคะ น้องๆอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าสัญลักษณ์ตรงนี้คืออะไร เพราะว่ามันแตกต่างจากทุกที แล้วก็เมื่อกดเข้ามาเนี่ย มันก็ไม่เห็นอะไรเป็นพิเศษใช่ไหม มันก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลย ตรงนี้นะคะเป็นการร่วมมือกับ Brookhaven และอีก map หนึ่งนะคะ เป็น map สายแฟชั่นโชว์ และ Brookhaven ก็ให้เครดิตของ map นี้โดยการใส่สัญลักษณ์ของ map map นั้นลงไปนะคะ นั่นก็คือสัญลักษณ์นี้ นั่นแหละ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกล้องใหม่นะคะทุกคน การอัปเดตครั้งนี้ก็จะมีป้าย เครื่องแต่งหน้า ลิปสติก แล้วก็กล้อง สามารถถ่ายได้นะคะ แต่มัน มันมองไม่เห็นรูปที่เราถ่าย เออ มันเป็นแค่ emotion แค่นั้น และสองสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในการประกอบฉากก็คือไฟตรงนี้นะคะ แล้วก็ไฟตรงนี้นะทุกคน เราสามารถเลือกเพิ่มเข้ามาตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ นี่ทุกคน เพิ่มไฟสปอตไลท์เข้ามาใหม่ แล้วก็ล่มเข้ามาใหม่นะคะ นี่ โอเคค่ะทุกคนการอัปเดตครั้งนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนสามารถเข้ามาเล่นได้นะ ถ้าหากทุกคนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพี่ข้าวหุงด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย